ถ้าคุณกำลังมองหาเก้าอี้สำนักงานที่มีพนักพิงโค้งเว้ารับกับสรีระหลังได้เป็นอย่างดี ก็ต้องตัวนี้เลย รหัส 4799 เวลาพิงเอนพนักพิงจะแยกอิสระจากที่นั่งทำให้รองรับสรีระได้เป็นอย่างมาก และที่ใต้ฐานเก้าอี้จะมีคันโยกเอาไว้ปรับล็อกการเอนได้ แบบในตัวอย่างนี้เลย พนักพิงและที่นั่งเลือกใช้ผ้าสีเทาจะตัดกันอย่างลงตัวกับโครงเก้าอี้สีดำ หมอนรองคอสามารถปรับขึ้นลงได้ อีกทั้งยังปรับระดับให้เข้ากับสรีระของคอได้เป็นอย่างดี นั่งอยู่ก็สามารถปรับได้ สะดวกสบายมากๆ เก้าอี้สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยระบบไฮดรอลิก พนักพิงเป็นผ้าตาข่ายสีเทา นอกจากความสวยและยังระบายอากาศได้ดี เบาะฟองน้ำ PU โฟม หนา นั่งสบายยืดหยุ่นได้ดีเก้าอี้
เท้าแขน
โค้งเว้ารับกับดีไซน์เก้าอี้ ลายด้านบนปิดผิวลายคาร์บอน
ถ้าต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าดูได้ที่หน้าโปรไฟล์เลย
ขาเหล็กชุบโครเมียมเงา ลูกล้อวัสดุ PU ทนทานกันรอยที่พื้น